ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Moo Today โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีรวยด้วยเลขนะครับ คลิปนี้เหมือนเช่นเคยครับที่จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของ หวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอยหรือหวยลาว ตามแนวทางที่ผมให้ไว้เป็นไกด์ไลน์นะครับ ในรอบเดือนกว่าที่ผมได้ทำคลิปและก็แนวทางการลงทุน เกี่ยวกับเรื่องของหวยฮานอยและหวยลาวก็มีเสียงตอบรับกับสมาชิกกับ FC นะครับที่เข้ามาว่ามีโอกาสที่จะรับทรัพย์ได้เงินเข้ากระเป๋าทุกๆวันเลยทีเดียวก็ถือว่า วิชาความรู้ที่ผมได้ศึกษามาเป็นระยะเวลากว่า 20 ปี ในการเป็นนักพยากรณ์ในการเป็นหมอดู ก็จะวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขได้อย่างละเอียด หรืออย่างน้อยมีความใกล้เคียง กับฤกษ์ยามกับเวลากับวันที่ออกมาในแต่ละรอบในแต่ละเวลาฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านชมคลิปของผมแล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที ก็จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละวันนะครับ ฉะนั้นวันนี้เรามาเข้าเรื่องเลยนะครับ คิวแรกก่อนนะครับก็คือคิวของหวยฮานอยนะครับหวยฮานอยที่ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เสี่ยงโชคมีอยู่แค่ 3 เวลาเท่านั้น เพราะในแต่ละวันนี้ก็จะมีหวยฮานอยอยู่หลายเวลาหลายรอบเลยทีเดียว แต่หวยฮานอยที่ผมอยากจะให้เพียงแค่ 3 เวลานี้ก็คือหวยฮานอยพิเศษที่จะออกในช่วง 17:30 น.แล้วก็หวยฮานอยปกตินะครับที่จะออกในช่วง 18:30 น.แล้วก็หวยฮานอย VIP นะครับที่จะออกในช่วง 19:30 น.ฉะนั้นหวยฮานอยทั้ง 3 เวลานี้เป็นเวลาที่ผมวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขและมีความใกล้เคียงอย่างมาก ฉะนั้นถ้าท่านชมคลิปของผมแล้วจะเอาไป เสี่ยงโชคกับหวยฮานอยในเวลาอื่นๆก็ไม่ว่ากันแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะคลาดเคลื่อนหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับเพราะว่าหน้าปกผมเขียนว่ารวมแต่ไม่ได้หมายความว่าจะรวมเอาเวลาทุกๆเวลามารวมอยู่ใน รายละเอียดที่ผมให้ไว้นี้นะครับฉะนั้นเรามาเข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้เหมือนเช่นเคยครับเลขเด่นแล้วก็เลขรองมีให้แล้วก็เลขท้าย2ตัวมีอยู่8คู่ใหญ่ๆฉะนั้นเรามาดูนะครับว่าทั้งเลขเด่นเลขรองเลขท้าย2ตัวอยู่8คู่มีเลขอะไรบ้างอันดับแรกเลยคือเลขเด่นเลขเด่นในวันนี้ก็คือเลข8หรือดาวราหูนั่นเองถือว่าวันนี้เลข8เป็นกำลังวันของวันอังคารฉะนั้นเลข8ในวันนี้น่าจะมีโอกาสที่จะออกมา สูงสุดเลยทีเดียวสำหรับหวยฮานอยนะครับในระยะเวลาที่ผ่านมาเลข8ก็มีออกเป็นประจำเลยฉะนั้นวันนี้เลข8น่าจะมีโอกาสมาออกในวันนี้สำหรับหวยฮานอย3เวลาที่ผมให้ไว้ฉะนั้นเลข8เป็นเลขอันดับ1เลยทีเดียวนะครับเรามาดูเลขตัวรองของวันนี้ก็คือเลข2หรือดาวจันทร์นั่นเองถือว่าวันนี้ทั้งราหูเลข8ดาวจันทร์เลข2เนี่ยเป็นคู่ที่ว่าเป็นคู่สมพงษ์กันมากนะครับราหูจะอมจันทร์หรือจันทร์จะทับราหูวันนี้มีโอกาสออกแน่นอนฉะนั้นวันนี้เลข2เลขรองก็ไม่ควรที่จะมองข้ามฉะนั้นเลขที่ผมอยากจะตอกย้ำในวันนี้สำหรับหวยฮานอยก็คือเลข8แล้วก็เลข2ย้ำนะครับเลข8แล้วก็เลข2ผมยังมีเลขท้าย2ตัวอีกประมาณ8คู่ใหญ่ๆฉะนั้นเรามาดูว่าเลขท้าย2ตัวอยู่8คู่มีเลขอะไรบ้างอันดับแรกก็คือเลข81 81ถือว่าเป็นคู่ ที่อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาถือว่าเป็นเลขที่ ในดวงชะตาของแต่ละคนไม่ค่อยดีนักนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข85 85เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่คดีความใครมีเลขนี้ก็จะมีเรื่องของคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลตลอดเวลานะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข08 08เลขคู่นี้ถือว่าเป็นเลขที่ เกี่ยวพันกับเรื่องของต่างประเทศหรือเกี่ยวพันกับเรื่องของอบายมุขก็ได้นะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข48 48เลขคู่นี้เป็นคนที่พูดจาวกไปวนมาแปลไทยเป็นไทยนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข82 82เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ธาตุลมจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะไหลลื่นตลอดเวลานะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข20 20เลขคู่นี้จะเป็นคนที่ ทำอะไรก็แล้วแต่งานนอกบ้านจะเก่งกว่างานในบ้านนะครับเลขคู่ตัวต่อมาก็คือเลข 50 50 เลขคู่นี้ถือว่าเป็นเลขครึ่งหนึ่งของ101ก็จะเป็นคนที่มีศีลมีธรรมต้องชอบสื่อสารกับสิ่งที่เป็นสิ่งเร้นลับนะครับมีองค์มี sixth sense ลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากนะครับแล้วก็เลขคู่ตัวสุดท้ายก็คือเลข 04 04 เลขคู่นี้เป็นคนพูดน้อยต่อยหนักไม่ค่อยพูดแต่เวลาพูดจาออกมาก็ได้เรื่องได้ราวเลยทีเดียวฉะนั้นวันนี้เลขท้าย2ตัว8คู่รวมเลขเด่นเลขรองเป็น10ชุดของหวยฮานอยในวันนี้ไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดโอกาสที่เลขนี้จะออกจึงมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เรามาดูหวยลาวกันบ้างนะครับหวยลาวก็เหมือนเช่นเคยที่ผมให้ไว้ เป็นแนวทางก็จะมีหวยลาวอยู่3เวลานี้เท่านั้นก็คือหวยลาวสตาร์ที่จะออกในช่วง 15:45 น.แล้วก็หวยลาวสามัคคีที่จะออกในช่วง 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็หวยลาว VIP ที่จะออกในช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งฉะนั้นหวยลาวมีหลายเวลาแต่3เวลานี้เป็นเวลาที่ผมได้วิเคราะห์ตัวเลขอย่างใกล้เคียงที่สุดฉะนั้นถ้าท่านจะเอาไปเสี่ยงโชคกับหวยลาวในเวลาอื่นๆไม่ว่ากันแต่ผลลัพธ์จะได้หรือจะถูกหรือจะ ตรงกับเลขที่ผมให้ไว้หรือเปล่าก็ต้องพิจารณาดูนะครับแต่ก็ไม่ค่อยจะรับประกันสักเท่าไหร่เพราะว่าในเรื่องของฤกษ์ยามมันมีการคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขฉะนั้นเรามาดูเลยว่า หวยลาวในวันนี้นะครับที่ผมอยากจะให้ไว้มีทั้งเลขเด่นเลขรองแล้วก็เลขท้าย2ตัวอยู่8คู่เช่นกันมีเลขอะไรบ้างอันดับหนึ่งก็คือเลข2หรือดาวจันทร์นั่นเองอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เลข2ดาวจันทร์น่าจะมีกำลังนะครับฉะนั้นวันนี้หวยลาวเลข2ทุ่มเทให้สุดๆเลยน่าจะมีโอกาสออกมาแน่นอนนะครับเลขรองตัวต่อมาสำหรับวันนี้ก็คือเลข5หรือดาวพฤหัสนั่นเองในวันนี้เลข5ถือว่าเป็นสีวันสีหมายถึงเรื่องเงินทองและก็ในเรื่องของทรัพย์สินฉะนั้นวันนี้ เลขเด่นคือ2เลข5คือเลขรองวันนี้มาแน่ย้ำอีกครั้งนะครับเลข2แล้วก็เลข5นะครับผมยังมีเลขท้าย2ตัวให้ท่านอีกประมาณ8คู่ฉะนั้นเรามาดูว่า8คู่นี้มีเลขอะไรบ้างเลขคู่แรกก็คือเลข5 9 5 9ใครมีเลขคู่นี้ก็จะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์หรือมี sixth sense ที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ ใครจะโกหกหรือปิดบังอะไรไม่ได้เดี๋ยวจะทราบเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะเห็นโดยอัตโนมัตินะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข4 5 4 5ใครมีเลขคู่นี้ถือว่าเป็นเลขสวยสดงดงามเลยก็เป็นคนที่ มีคำพูดคำจาที่ดูดีมีวัฒนศิลป์ในการพูดการเจรจานะครับ เลขคู่ตัวต่อมาคือเลข25 25เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ธาตุดินใครมีเลขคู่นี้ก็จะเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงและที่สำคัญช่วงบั้นปลายชีวิตก็จะมีหลักทรัพย์หรือที่ดินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข35 35เลขคู่นี้ถือว่าเป็นเลขสมพลคู่สมพลจะทำอะไรก็มีโอกาสทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข20 20เลขนี้เป็นเลขที่เก่งนอกบ้านงานในบ้านไม่เท่าไหร่นะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข24 24เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่มิตรนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือเลข6รวมกันถือว่าดีจากนั้นก็จะมีมิตรคอยช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองสำหรับเราตลอดเวลาเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข32 32เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ชู้ใครมีเลขคู่นี้ก็จะมีเสน่ห์กับคนทั่วๆไปใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบแล้วก็เลขคู่ตัวสุดท้ายก็คือเลข92 92เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคนที่เก่งนะครับงานบ้านงานเรือนหรือเก่งในเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวฉะนั้นวันนี้เลขทั้ง8คู่รวมเลขเด่นเลขรองเป็น10ชุดสำหรับหวยลาวในวันนี้เชื่อว่าเลขเหล่านี้มีโอกาสออกแน่นอนฉะนั้นวันนี้สำหรับคลิปในคลิปนี้ก็เพียงพอที่จะเป็นไกด์ไลน์ให้ท่านได้ไปลงทุนนะครับฉะนั้นหากท่านชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสูตรหรืออยากจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสูตรผมก็เปิดสอนในเรื่องของสูตรตรงนี้ให้ท่านนะครับหรือถ้าท่านไม่ชอบเรียนอยากจะได้ตำราหรืออยากจะได้เลขแนวทางไปให้นะครับเป็นเล่มๆเลยในแต่ละรอบในแต่ละเดือนก็มีจำหน่ายให้หรือไม่ก็อยากจะให้ผมส่งโพยหวยแนวทางเลขของแต่ละวันนะครับก็สามารถส่งผ่าน ID Line ส่วนตัวก็ได้ทุกอย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านรับโชครับทรัพย์มีเงินเข้ากระเป๋าตุงๆทุกวันและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ